สวัสดีค่ะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้พามาสวนเด้อค่ะเด้อเฮ็ดแล้วจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนละแหละ มาดาม ดาม ดามมักบวบ ดามมักบวบแล้วก็สิมากู้ กู้แก่นตะวัน ย่านฝนใหญ่มาย่าน ฝนใหญ่ห่ำแล้วมันเน่าเนาะค่ะเนาะ
มันเน่ามันเน่าแล้ว
นี่บาวิดกำลังทำการไง่ กำลังทำการขุด เอาใบมันออกก่อนสิกู้ให้เบิดเลย เพราะว่า
โอ้ครับเพราะว่า
เวลา
ง่ายขึ้นเงาว่างหันกับเน่าไปแล้วหัวหนึ่งเพราะว่าฝนตกใส่
เออ ฝนใหญ่วังหัน มอนเป็นจะได้ลูก ดูดีบ่ได้เอามานำดอกเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า ดื้อดื้อดื้อเล่ตั้มมันนั่นตั้มมันนี่โอ้ โอ้
นี่เห็นบ่พี่น้องมันเน่านี่
เออมันถือฝน
เพราะว่ามันมันแก่คักแล้วเราฝนตกใส่ ผมคิดว่านะ
แมน
ต้องเป้ากู้มันสิเป็นคล้ายๆแบบมันนี่แหละมีอายุการเก็บของมัน
วังวังหันมัน เออ แมน
ผมเดาเอาได้จักสิแม่นหรือว่าแม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแล้วก็สิปลูกใหม่ปลูกใหม่หน้าฝนก็สิได้ตีไปทีนี้ไปห่อไว้จะได้นอนี่นอ
ครับ ผมเริ่มจับจุดถึกแล้ว
ว่า
ปลูกพืชชนิดนี้ต้องยก ยกคู่ขึ้น
ยกคู่ขึ้น
ยกล่อง ยกล่องคล้ายๆเขาปลูกมันนี่
อืม
เวลาเขาเก็บมันจังเก็บง่ายแล้วก็หัวอาจจะหัวใหญ่กว่านี้
เมียน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ดัดแปลงเอาพี่น้องแม่นบ่
เบิ่งใน YouTube ก็ได้ เบิ่งที่เขาปลูกก็ได้ อืม
คืออันนี้ผมคาดการณ์เอานะ
เพราะว่ามันเป็นหัว คือมันเลย ค่อยๆค่อยๆ อืม แล้วทีนี้จะไปปลูกบนไหนนอนเนี่ยเนาะมันจะไงนี่ ปลูกบงที่มันดินบ่แสะ ต้องเฮ็ดคู่
นี่ เขาต้องให้มันเป็นคู่เป็นร่องไว้เพราะว่าหนีน้ำ
อืมโอ้ กะสิบ่งามคือแบบเขาปลูกแบบอันนี้ดอก
ครับ
ที่ที่เขาเจอเบิ่งเขากูอยู่คือกันแต่ว่ามันเป็นดินดำเลยตัวนั้น
ดินมันหลวมดีเด้
โอ้ย นี่ตัวนี้พ่อลงเลยนะ มาเด้อพี่น้องมาลองเอาไปตดเบิ่งซอยกัน นี่แหละเจ้าเจ้าเจอกินอันนี้แหละ แล้วก็ไปหาเห็ด แม่นดอกกินผาต้มแหน่กินน้ำขิง น้ำขิงแหน่ตอนเช้า กินไร กินน้ำบักนาวมื้อนี้งดน้ำบักนาว กินน้ำใบหญ้าหลวงพ่อแหน่ แต่เบาหวาน ยาแก้เบาหวานก็บ่ค่อยได้กินดอกเด้อ
มึงเนี่ยเปียง ขนาดเธอมาแซะเอาไปแน่แล้วเด้นี่
อืมเอาไง
พี่ เอาบักไงเลยพี่น้อง
ตัดดีๆอย่าให้ถือหัว ตัวนี้มันก็เอาลงได้มั้งนี่
แม่นครับนั่นล่ะปลูกไม่ได้
นะ
คิดว่านะ
ได้คือกันแต่ว่าสู่ลงจังสี่บ่ได้นี่
แต่เป็นหัวมันจะงามไว้
ที่ อืม นี่ขนาดหัวซ้ำนี่ คิดเบิ่งกันแล้วกันได้มาเงาซ้ำนี่พี่น้อง นี่
ไอ้
ลงหัว
ไอ้ที่ผมคิดไว้เด้ออันที่ว่ามันออกเป็นตุปุ่มตะปำนี่ คือมันสิเป็นนอขึ้นนอขึ้นมองมองมองตุปุ่ม
มันเตรียม มันเตรียม
ครับแล้วก็แยกออกเป็นหัวอีก
เตรียมสิแทงอีกแล้ว
อันนี้ปลูกนี่เงาแล้วหัวเด้พี่น้อง
นี่
เพราะถ้าผลเพราะถ้าผลผลิตออกมา
หัวเดียว โอ้ยเบิ่ง
คุ้มเกินคุ้ม
ขอบคุณเด้อค่ะพี่บันนี่เอ้ยที่ส่งมาให้ เฮ็ดพันธุ์
ส่งขึ้นให้เพิ่นนำแหน่พัน
อืม เพิ่นว่าปลูกไว้บ่อึดอยู่เพิ่นว่า
นะ
อือ เพิ่นเอาไปให้เพิ่นอยู่ประเทศนอกได้แต่ว่าเพิ่น ให้แม่เพิ่นปลูกอยู่ภาคใต้ โอ้ยมหารใบแห้งแม่ย่านมันนั่น
เหยียบดินะ
เต็มเลยนี่กระตานี่เอาไปบ่เบิดเลยนี่
โอ้ยบ่เบิดก็ต้องเบิดเพราะว่ามันสินมันมันเน่า
เออกูแล้วพี่นาง
ครับ มันเน่าป่ะ ฝนตกใส่มันมันมันเน่ามันคือมันเป็นคือมันเลย เป็นคือมันสำปะหลังเลย
อันหัวมันต้มกินคือมันก็ได้แต่ว่า กินสด ปอกแช่ตู้เย็นยำกวบกวบเขาว่า ล่างปอกกินเลยก็ได้ที่เราก็โต๊ดปูดปูดปูด ใส่กัน แล้วก็ห่มผ้าแค่นั้น เออ มามาเอาไปขยายพันธุ์ อย่าอย่าปลูกแบบไปใส่น้ำเด้อพี่นาง อย่าปลูกแบบบ่งมีน้ำหลายเด้อ
บ่มักน้ำบ่มักน้ำครับ
เมียน หดแต่ใหม่ๆแค่นั้นแหละ พอย่านนาฝนนี่แหละ
นี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่เน่า
อืม
นี่ นี่เริ่มเน่า
เออคันบงไรเป็นโน่นๆน่ะปลูกคือสิดี อืมอืม เบิ่งทีละโอ้โห มันจะไปเบิดพี่น้อง
แต่มันเนาะ
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวนี้มันเน่าไหมเฮ้ย
เน่าก็จะเอา เน่าเอาแยกออกไว้
โอ้ กระตามาหน่อย ใส่รถ
โอ้ยก็บ่ได้
เลี้ยวรถ
บ่คิดว่ามัน
เลี้ยวรถซาเล้งมา
ผลผลิตมันสิเป็นแบบนี้
เออบ่คิดว่าสิได้หลายสำ
<laughs>
เกินขาดอีหลี หลุมละหัวหลุมละหัวหลุมละหัวซ้ำนี่พี่น้องนี่ พอออกมานะอุ้ยเหงาปัด ซ้ำนี่ก็ปลูกได้ ก็โดยก็ เอาไปปลูกคือกัน
แบ่งปันกันพี่น้อง
นี่น้อยๆแน่ๆยังสิปลูกได้เบิดนี่ เพราะว่าต้นจังสีมันบ่ค่อยอันนี้ว่ะ มันบ่คือหัว
ต้องปลูกดอกหัวมันเลยปลูกจังมาตรฐาน
อืม แมน หมอน หลาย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  อืม เพราะว่า เพราะว่าคนอยู่ประเทศนอกเขา เอา ไปเฮ็ดหยัง เป็นแป้ง
เป็นแป้งสาคูสิ
เป็นสาคู
บ้านนี้แม่เยอรมัน
เยอรมัน เป็นสาคูบ่
แป้งนะมั้ง
เฮ็ดแป้งสาคู
ผมก็บ่แน่ใจคือกัน
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเฮ็ดแป้งได้
จาก มันก็สิเอาไปตากแห้งก่อนนั่นแหละ
อืม อืมหลาย อืมเบิ่งติล่ะ คันคันทาฝนใหญ่มาอีกรอบหนึ่งคือสิเน่า
เน่าเบิด
คักเน่าแน่ อืม อืม
หาวิธีดัดแปลงไปเรื่อยล่ะพี่น้องจับจุด จับทางให้มันถือ
โอเคดมกินก็เริ่มยึงแล้วเว้ย อืม เบิ่งอุ้ยหัวใหญ่แฮง เบิ่งสิล่ะ ดู แง่งใหญ่มาก เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อน มามามาเอายาดียายใหญ่
อีหยังล่ะยาย ยายหยังก็ขมๆแหม
อย่างมา
ป่าทะลายโจร
เออ
เอาแต่
ยายๆมีบ่ มีพันธุ์บ่
โอ้ยก็ไปเอาน้ำเฮือนยายหยีกะยังว่ามาปักซ้ำ
เนี่ยนี่ยายหยีกว่าเอามาซ้ำ
นะ
เอาติล่ะนั่น
เว้ยเอาลกต้นมันมาว่างฝังไว้
แหวกเอา แหวกเอา
หายแหวกเอาอันจังได
ก็เกิด นี่เด้เป็นเงา
นี่แหละ
เอ๊ะนะกำลัง
ของเรากองไว้ เอาแหวกเอาอย่างนี้แหละเนี่ยเหมือนกอยอ่ะยาย ไปเอาไหมเนี่ย
อุ้ยยายๆไม่เคยไปไปเอากอยเลย
นี่
ไม่
ไม่รู้กอยด้วย
นี่ ไม่รู้จะกอย
วันนี้ต้นมันดีบัดนี้
ต้นมันก็เอาทิ้ง
ต้นมัน
ต้นมันก็ถิ่ม
เงาปลูกเงาแล้วหัวดินี่ยายๆ
มันแพเนาะ
อืมโอเค
ดินใหม่นำ
เอาไปปลูก
มันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับดินนำอยู่ได้ดินใหม่
ที่ได้มีบ้านประเทศบ้านหัวหน้าที่ได้มีแกนตะวัน
อ๋อ
อืม
โอ้ยอาชีพอยู่กับ อุ้ยตายแล้ว
รักษาโรคหยังได้บ้างเนี่ย
เบาหวานความดัน ว่าได้ตามเบิงอันนี้ดอกว่า ปากกะเปียยืง
ตามจริงที่ผมคิดว่าเฮาฝานฝาน
เอะ
เอาเอามาต้ม
ฝานฝาน
เอาเอามาต้ม
ฝานฝานตากแห้งไว้ก็ได้
ต้มจะต้มดุน
บ่ห้าต้มมันนั่นแหม่
หยัง
อี
หอม
นั่นนะแม่ ขมๆน่ะ
หอม
ฟ้าทะลาย
ป่า
เหม็น
โจรนะ
ทะลายโจร
ผ่าทลายโจรอีพอกูใส่ซองยองเกนก็บ่ได้
ข้าเจ้าสิกินจะสั่นนะเจ้ากินไอ้ยำ
แคปซูล
ยำอันนี้เลยยำกืนกืนกันใจกืน เจ้าเคยกินไอ้เครือก็ห่อบ่ยำกิน
เคย
เออเจ้าก็ยำกินผ่าทะลายโจรจะใส่อะไรกินทั้งเสาเด้อ
มันปิวออกหายมือละผู้ตากแดดไว้นะว่าที่ตากแดดไอ้นั่นแม่มือจ่อย
เฮาไปฝานฝานฝานตากแห้งไว้ถ้าต้มกินน้ำมันก็ได้ดอกคิดว่า
นี่นะ
แม่น
เว้ย
บ่หูบ่เคย
ผมเดาเอาเด้
กินแต่สดเขาว่ากินสดดีกว่าหานแช่ตู้เย็นแสบดีเขาว่าอุ้ยเบิ่งไปหยังเพิ่นถิ่มลง
ไม่หยัง ไม่หยังใส่ตู้เย็นแสบ
นี่แหละ ถิ่มลงผงดงเลย
โอ้ยังไงมันบ่มีมัน
นี่น้อยๆกันนี่
มันถืออันเน่าเว้ย
หัวของเราเด้อมา ดมหาดีสั่ง
บ่ได้เอาหยังมาใส่เอาซั่นแหล้ว
ขึ้นดีเนาะใหญ่ๆเนาะ
อืมแน่ๆเนาะ
คือคือ หอย
ปิดดังเลย
เหม็นอีหลีแต่บ่ได้เหม็นเล่นๆได้เว้ย
แต่พ่นหอมด้วยนี่
ตะพ่นมาของเหม็น มาของแหนดๆ นี่หัวหน่อยๆครับนี่ปลูกพอปลูกลงไป
ว่าให้ข้าวมา
ให้มันบ่เห็น
แตก
ข้าวจะได้กับข้าวป้าเนี่ยว่าคนเต็มเพื่อน
ที่หูให้แขกบ่ขาดสายพี่เนาะ
อี มีบ่
เอานั่นแบงในกระต่ายให้แล้วน้ำ
เขา หนึ่ง
นี่เด้ เอ้าไห
เออ
โอ้ตายเลย
ปลูก หลายปะไหน
ยายๆเอาไปขยายพันธุ์เด้อ
ปลูก ปลูกอย่าปลูกใส่อย่าอย่าให้ให้น้ำหงเด้อมันสิเน่า
ยก ยกล่องเด้อ นี่เห็นบ่ผมผม
เป็นคู่คู่คือมันจักถงนี่ยังเพิ่น
ผมปลูกแบบแปลงนี่มันเน่า
อ่า
อืม
เห็นบ่
ถงเม็ด
อย่าไปปลูกบันไดนี่คือหลายแท้
อันนั้น
เอาไปตากไว้น้ำ
นี่นะ
แบ่ง แบ่งปันน้ำ
นี่มะเขือเทศ
กินนมมันก็สิอืดอีกวะบ่
มัดไว้โยงไว้เพราะว่า
มันบ่แม่นมันอืดแล้วมันสิขี้แตกเงินที่ทองยังมาทันอยู่ดี
บ่ท้องเสีย
ปานนี้แล้วก็
เพราะว่า
เออแม่นอยู่ดอก
เออเขาซื้อนมไปให้อย่าไปบอกมาฟังเด้อเขาซื้อไปแล้วกินแล้วก็แล้ว
นี่มัดไว้หน่วยล่ะ
มันคันมันได้
ต้นหอมกำลังออกใบ
ก็ได้เก็บเลย
วานต่อเลย
แทงใบแล้วจ้า
ต่อคือกัน
นะ
เนี่ย
ขึ้นชายวะ